ฟังด่วนไม่ใช่ศุภชัย อิชิอิเรียกยศกรกองหน้าอายุ 18 ติดช้างศึกอุ่นญี่ปุ่น แทนธีรศิลป์แดงดาเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อย แต่ช่วงแรกนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ มีความเคลื่อนไหวมีข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เพราะอย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเดี๋ยวจะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมแล้วนะครับ อีกแค่แป๊บเดียวเองนะ อีกแค่ประมาณ 6-7 วันเอง และเดี๋ยวจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเป็นชุดแรกก่อน จะเข้ามาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมวันแรกเนี่ยประมาณ 11 คน หลังจากนั้นเดี๋ยวอีก 12 คนจะตามมาสมทบ เพราะว่าอีก 12 คนเนี่ย ติดโปรแกรมลีกที่เตะยังไม่จบนะครับ ก็เป็นวันที่ 28 ที่มี BG Bangkok ชลบุรีบุรีรัมย์เตะ ก็เท่ากับว่าอีก 12 คนเนี่ยจะเข้ามาสมทบคือวันที่ 29 และจะครบ 23 คนก็จะเดินทางไปญี่ปุ่นเท่ากับว่าอิชิจะได้เตรียมตัว ฝึกซ้อมทีมชาติไทยได้เต็มๆเนี่ย ประมาณ 2 วันก่อนอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในวันที่ 1 นะครับ และที่ทราบว่าตอนนี้เรากำลังตั้งคำถามว่าใครจะมาแทนที่ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา พี่มุ้ยไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเล่นงานในเกม FA คัพเจ็บแฮมสตริงต้องพักประมาณ 1 เดือนด้วยกัน และเป็นที่แน่นอนว่าจะต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องญี่ปุ่น ตอนแรกก็มีการคาดหมายกันนะครับว่าใครอิชิจะเรียกใคร ศุภชัยไหม ศุภชัยก็กำลังฟอร์มดีกับบุรีรัมย์นะ แต่ก็มีรายงานว่าศุภชัยเนี่ยสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ มีอาการบาดเจ็บติดตัวเล็กน้อยหรือเปล่า แล้วก็มีปรเมศอาจวิไลอีก ปรเมศกับเมืองทองช่วงหลังฟอร์มก็ดี แต่ปัญหาของปรเมศกับศุภชัยก็คล้ายๆกัน ปรเมศเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแต่เกมล่าสุดทำให้ไม่พร้อมนะครับ พอตัวเลือกมันน้อยลงแบบนี้เนี่ยเท่าที่ดูก็ยากมากๆ เมื่อไม่ใช่ศุภชัยกับปรเมศ ศุภชัยเหมือนว่าอิชิรู้อยู่แล้วว่าเล่นแบบไหน ก็น่าจะเรียกมาอีกทีคือเอเชียนคัพเลย ส่วนปรเมศก็ต้องลุ้นกันว่าฟอร์มจะติดหรือเปล่าหลังจากนี้ ดันมาเจ็บอีกก็น่าเสียดาย ล่าสุดมีรายงานตรงกันนะครับบอลไทยสแตนแล้วก็สื่อในเมืองไทย ตีข่าวแล้วนะครับว่าคนที่จะเรียกมาแทนที่พี่มุ้ยเนี่ยก็คือยศกรบุรพานะครับกองหน้าดาวรุ่งจากชลบุรี FC วัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น เพราะว่าล่าสุดอิชิอิไปดูฟอร์มของยศกรบุรพาลงสนามในเกมที่ชลบุรีเอาชนะเมืองทองนะครับยศกรบุรพาคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทย ชุดเยาวชน และที่สำคัญเนี่ยเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วและลงเล่นไปแล้วในเกมอุ่นเครื่องที่ยุโรปนะจำได้ว่ายศกรหลุดไปแต่ยิงไม่เข้าด้วยและฟอร์มช่วงหลังกับชลบุรีก็ได้รับโอกาสลงเล่นกันไปพอสมควรแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับยศกร บูรพาเนี่ยคือตัวใหญ่ คล่องกล้าเล่นเพียงแค่จังหวะสุดท้ายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเฉียบคมสักเท่าไหร่นักก็เลยต้องปรับในจุดนี้แต่ผมมองว่าถ้าเกิดในเมื่อหาไม่ได้แล้วก็ลองปั้นน้องอายุ 18 นี้เพราะไม่แน่เขาอาจจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยในอนาคตก็ได้เพราะต้องยอมรับนะครับว่าทีมชาติไทยของเราตัวเลือกมันน้อยเพราะช่วงที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเน้นปั้นดาวรุ่งเราก็ใช้แต่ชุดเดิมๆเป็นซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยมีโอกาสให้ดาวรุ่งได้มาเท่าไหร่แต่คราวนี้ลองดูแล้วกันเพราะอิชิก็ไปดูฟอร์มเองนะครับก็น่าติดตามเพราะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดสมมติเรียกยศกรบูรพามาปุ๊บจะมีกองหน้า2คนคือยศกรกับธีรศักดิ์เผยพิมายผมว่า มีโอกาส2คนนี้ได้ลงเป็นตัวจริง1คนอ่ะเพราะระบบของอิชิอิ น่าจะต้องใช้ศูนย์หน้าด้วย นะครับเดี๋ยวรอติดตาม ก็ยศกรเนี่ยจะมาแทนก็เป็นการปั้นให้โอกาสน้องไปผมว่าโอเคอยู่แหละ เขาอาจจะแจ้งเกิดก็เป็นไปได้รอดูนะครับและเป็นประสบการณ์สำคัญเพราะไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเนี่ย มีแต่ได้กับได้นะครับ ถ้ากับยศกรเนี่ยมีประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะในทีมชาติไทยชุดใหญ่นะไปยุโรปแล้วต่อเนื่องที่ญี่ปุ่นอีกเดี๋ยวรอติดตามนะครับนอกจากนี้เนี่ย มันมีคอลัมน์หนึ่งที่ผมชอบมากที่เขาเขียนเรื่องว่า ปัญหาของทีมชาติไทยทำไมเรามีตัวเลือกน้อยเนี่ย มันเกิดจากอะไรและตอนนี้น่าเป็นห่วง เป็นคอลัมน์จากสยามสปอร์ตคุณกระจกเงานะเขาพูดถึงเลยว่าทำไมทีมชาติไทยของเรามีตัวเลือกน้อยเขาบอกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยน่าเป็นห่วงเมื่อพ้นยุคของธีรศิลป์ชนาทิพย์ธีรทรสามนักเตะที่คลาสบอลเหนือกว่าเนี่ยใครจะมาแทนที่เพราะตอนนี้เด็กรุ่นใหม่อายุน้อยที่ติดทีมชาติไทยเนี่ยก็มีไม่เยอะมีแค่สุพนัทเอกนิษฐ์กฤษดา สุภโชค เท่านั้นเอง และเหลือไปดูชุดU23 ที่จะเป็นชุดกำลังเสริมที่จะขึ้นไปทดแทนชุดใหญ่ในเอเชียนคัพครั้งหน้าหรือบอลโลกครั้งหน้าเนี่ยจนป่านนี้ชุดU23 ที่แข่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นตัวสำรองของสโมสรเลยและโอกาสก็มีไม่มากจริงๆ U23 ปกติเนี่ยควรจะเป็นกำลังหลักของสโมสรได้แล้วหากคิดจะเป็นตัวจริงในทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตแต่ถ้าไปดู U23 เนี่ยยังไม่มีใครฟอร์มโดดเด่นพอที่จะเป็นความหวัง และเขาบอกว่านี่คือความน่าหนักใจกับอนาคตของช้างศึกชุดใหญ่หนักใจที่รอยต่อจาก 23 ปีสู่ชุดใหญ่มันขยายวงกว้างน่ากลัวจนไม่น่าจะเชื่อมให้ดูราบรื่นได้ และที่น่าหนักใจหากพ้นยุคของธีรศิลป์แดงดา ชนาธิป ธีราทรบุญมาทัน 3 นักเตะที่คาดบอลเหนือกว่าชาวบ้านไป ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะหาใครมาทดแทนเพื่อสร้างความแตกต่างในเกมได้อีก คำถามนี้จึงต้องย้อนกลับไปในลีกไทยและสโมสรเมื่อค่าตัวและค่าเหนื่อยนักเตะไทยที่มีดีกรีติดธงมันดันสูงเวอร์เกินจับต้อง การใช้นักเตะต่างชาติที่เก่งกว่าหรือเก่งไม่แพ้กันแต่ราคาถูกกว่ากันเกินครึ่ง จึงเป็นที่นิยมของทุกสโมสร ยิ่งโควต้าลงสนามของตัวต่างชาติ 3 คนบวกเอเชีย 1 บวกอาเซียนอีก 3 ปาเข้าไปได้ถึง 7 คน มันเอื้อให้ทุกทีมใช้บริการนักเตะต่างชาติที่ราคาย่อมเยา และที่สำคัญแกะซองเทน้ำร้อนกินได้เลย เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาถูกแต่อิ่มเหมือนกันดีกว่า จึงเป็นที่มาของการคุมกำเนิดนักเตะดาวรุ่งของไทยที่ก้าวขึ้นมายาก ขนาดอายุใกล้ 23 ยังเป็นแค่สำรองสโมสร แล้วจะไปคาดหวังอะไรกับช้างศึกชุดใหญ่หลังหมดยุคอุ้มมุ้ยเจ รอเวลาเดินถอยหลังไปเริ่มใหม่สำหรับทัพช้างศึกไทย เป็นงานของว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนต่อไป ว่าจะทำอย่างไรที่จะมีทายาทอุ้มมุ้ยเจมาประดับวงการ ปรับระบบลีกให้แข็งแกร่งสร้างนักเตะเพื่อส่งออกลีกแข็งในเอเชียหรือยุโรปโครงสร้างแบบนี้คุณภาพให้เขายอมรับ ญี่ปุ่นส่งออกนักเตะยุโรปเป็นร้อยคน ไทยก็ต้องวางเป้าส่งออกนักเตะไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ให้ได้เป็น10เป็นร้อยคนลำพังแค่เจอุ้มมุ้ยสุประโชคและเอกนิษฐ์ยังไม่พอเราอาจจะเก่งไม่เท่าญี่ปุ่นหรือทีมแนวหน้าเอเชียแต่ช้างศึกเราจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนเพียงแต่ต้องรอนานมากหน่อยกว่าวันนั้นจะมาถึงถ้าเรายังไม่ปรับโครงสร้างเยาวชนและยังไม่ให้โอกาสผมก็เห็นด้วยกับคอลัมน์นี้นะครับคุณผู้ชมไปหาอ่านกันได้ในเว็บไซต์ของสยามสปอร์ตละกันนะครับตอนนี้เราต้องมาเนี่ยแหละให้โอกาสเยาวชนต้องปรับโครงสร้างเยาวชนกล้าใช้นักเตะชุดเยาวชนกันบ้างแล้วนะครับเพราะ อย่างที่บอกว่าทรัพยากรของทีมชาติไทยเราเริ่มจะน้อยลงไปอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าอิชิอิจะกล้าใช้นักเตะดาวรุ่งเยาวชนมากน้อยแค่ไหนด้วยรอติดตามรับชมแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ไปก่อนสวัสดีครับ